สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถักผ้าพันคอจาก Easy Knit ลายหมากฮอต ชิ้นงานนี้นกเลือกใช้ไหมพรมคอตตอนเกาหลี เพราะมันมีความหนานุ่ม มีความยืดหยุ่นได้ดี และตกแต่งด้วยปอมๆทำให้ชิ้นงานออกมาน่ารักดีค่ะ เดี๋ยวเราลองไปถักพร้อมๆกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมพรมคอตตอนเกาหลีสองม้วน Easy Knit ชุดทำปอมปอม โครเชต์ห้าทับศูนย์กับเจ็ดทับศูนย์ ก่อนที่เราจะเริ่มถักผ้าพันคอนะคะ เราก็จะประกอบแผ่นเฟรมก่อนนะคะ วิธีประกอบเราก็จะเอาตัวหนังสือขึ้นนะคะ จากนั้นก็แทงลงแบบนี้นะคะ ผ้าพันคอเราจะประกอบเฟรมทั้งหมดห้าแผ่นนะคะ ถ้าใครชอบผืนใหญ่ก็หกแผ่นได้ ถ้าให้เด็กๆก็ประมาณสัก สามถึงสี่ แผ่นนะคะ หลังจากที่เราประกอบ เฟรมแล้วนะคะ เราก็ คล้องให้มันเป็นวงกลม แล้วก็แทงลง มันก็จะเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วเราก็จะทำเครื่องหมายตรงจุดเริ่มต้น เอาดินสอหรือปากกาวงวงไว้ตรงนี้ก็ได้ก่อนนะคะ เราก็จะทำลายนะคะ อันนี้ เราทำเครื่องหมายไว้ สามหลัก เว้นสามหลัก ทำเครื่องหมายจนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ สามหลักเว้นสามหลักจนครบรอบ ขั้นตอนในการถักนะคะ เราจะถักลายผ้าพันคอเป็นลายหมากฮอตนะคะ ถ้าเป็น นิตติ้งก็จะเป็นลาย มาม่าหรือลายหมากฮอตที่เขาถักกันนะคะ วิธีถักเราก็จะหย่อนปลายไหมเข้าไปด้านในแล้วก็มาเหน็บไว้ ตรงด้านล่างนี่นะคะ จากนั้นก็แถวแรกนี่นะคะ เราก็พันสลับหลักกัน เวลาเราถักถนัดขวาให้ป้ายมาทางซ้ายนะคะ ถ้าคนถนัดซ้ายให้ป้ายไปทางขวาสลับกัน เราก็พันสลับกันขึ้นลงจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ปลายไม้นี่นะคะ ควักเส้นเส้นที่เราถือจะขนานข้างบนตลอด ควักแถวแรกนี่จะควัก ข้ามหลักออกไป แถวแรกนี่มันก็จะข้ามเว้นไว้หนึ่งหลักนะคะ อันนี้ก็ไม่มีให้ควักนะคะ นี้เราก็ เกี่ยวไหม ไปด้านหน้า แบบนี้หลักเว้นหลักนะคะ พอมาจนถึงจุดเริ่มต้นต่อไปเราจะทำลายแถวนี้ที่เรากำลังจะเริ่มทำนี่เราจะนับเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งเราจะทำลายนิดนะคะ ลายนิดถ้าเป็น knitting เขา มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นนี้จะขนานข้างบนนะคะ เราจะทำลายนิดไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม คือ ควักไหมลอดไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ สาม จากนั้นก็จะทำลาย purl นะคะ ลาย purl จากที่เส้นอยู่ด้านบนเราก็จะเอาเส้นไว้ด้านล่าง แล้วก็ใช้ปลายไม้แทงลอด ห่วงนี้นะคะ แล้วก็ควักเส้นไหม ขึ้น แล้วก็ดันเส้นนี้นะคะ ให้หลุดออกจากหลัก แล้วก็เส้นที่ อยู่ในปลายไม้มาเสียบแทนนะคะ เราก็ทำแบบเดียวกันควัก แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้น ดัน ไหมตรงนี้ให้หลุดออกจากหลัก แล้วก็เอาอันนี้มาเสียบ หลังจากที่ทำมาจนถึงตรงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราก็จะทำแบบเดียวกันแบบนี้ขึ้นไปอีกสามแถวนะคะ รวมกับแถวนี้เป็นสี่แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสลับลายกันนะคะ หลังจากที่เราถักได้สี่แถวจนมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ สี่แถวก่อนหน้านี้เวลาเราถักนิดเส้นนี่จะอยู่ข้างบนนะคะ ต่อไปเราก็จะให้นิดกลายเป็น purl นะคะ โดยเอาเส้นเนี่ยอยู่ด้านล่าง มันก็จะสลับกันนะคะ สี่ เราจะถักสี่แบบเดียวกันสี่แถว แล้วก็สลับกันนะคะ จากนิดเป็น purl จาก purl เป็นนิดนะคะ ทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่ ตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้จากเป็น purl เราก็เอาไหมไว้ด้านบนเป็นนิดนะคะ เราก็ถักแบบเดียวกันแบบนี้ให้ครบสี่รอบ หลังจากสี่รอบเราก็สลับลายกันนะคะ หลังจากที่เราถักสลับแถวกันได้ ตามความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไป เราจะจบชิ้นงานนะคะ วิธีการจบชิ้นงานให้เหลือปลายไหมนี่นะคะ ไว้หนึ่งรอบวงของ Easy Knit นี่นะคะ ตัดไหมให้เหลือหนึ่งรอบวง จากนั้น วิธีจบเราจะใช้ปลายไหมเนี่ย ไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ควัก เกี่ยว ไหมลอดทีละหลักนะคะ ควักเกี่ยวไหมแทงด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลง ลอด เราก็ทำจนครบทุกหลักนะคะ หลังจากที่ เอาไหมคล้องทุกหลักแล้วนะคะ เราก็สามารถดึงชิ้นงานปลดชิ้นงานออกจาก Easy Knit ได้นะคะ หลังจากที่เราปลดชิ้นงานออกจาก Easy Knit แล้วนะคะ ลายมันก็จะออกมาเป็นลายหมากฮอสแบบนี้นะคะ ต่อไปวิธีทำชายคุยนะคะ ให้ถ้าเราจะทำชายครุยแบบตรงๆเป็นพู่แบบนี้นะคะ เราให้เราลูดปลายไหมที่เหลือนะคะ ให้ขอบมันเท่ากับด้านข้าง จากนั้นก็มัดทำชายคุยได้เลยนะคะ สำหรับชิ้นงานนี้นกจะใช้ ปอมปอมนะคะ ลูกปอมปอมเป็นตัวตกแต่งแทนชายครุยนะคะ วิธีทำก็ดึงลูดปลายไหม ดึงลูดให้ติดกันนะคะ แล้วก็ ใช้โครเชต์ล็อก หนึ่งครั้ง ต่อไปเราจะทำสายโซ่นะคะ เอามามัดติดกับปอมปอมนะคะ สายเส้นแรก เราจะถักโซ่ด้วย โครเชต์เบอร์ เจ็ดทับศูนย์นะคะ ถักให้ได้โซ่ สามสิบโซ่ จากนั้นก็ พับครึ่งนะคะ พับแบ่งครึ่ง แล้วก็ เกี่ยวไหมตรงกลาง แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้งนะคะ ถักโซ่ไปทั้งหมดสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ พอได้โซ่สิบห้าแล้วก็ตัด ดึง มันก็จะเป็น โซ่แบบนี้นะคะ สามเส้น จากนั้นเราก็ทำลูกปอมปอม ทำลูกปอมปอมสามลูกนะคะ สำหรับลูกปอมปอมนกจะใช้ ชุดทำปอมปอม ไซส์เล็กนะคะ มันจะมีขนาดสี่ไซส์ แต่ถ้าใครอยากได้ลูกเดียวลูกใหญ่ๆก็สามารถเลือกได้ตามไซส์ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ สำหรับ ชิ้นงานตัวนี้นกจะใช้ลูกเล็กข้างละสาม สามลูกนะคะ เราก็ทำปอมปอม มา ติดกับโซ่นะคะ มามัดติดกับโซ่ที่เราถักไว้ มัดติดกันสักสามรอบ หลังจากที่ได้ลูกปอมๆเป็นพวงแบบนี้นะคะ เราก็เอามามัดติดกับปลายไหมของชิ้นงานนะคะ ตัดตัดปลายไหมแล้วก็ควัก เข้าไปเก็บด้านในนะคะ หลังจากที่ตัดเก็บปลายไหมซ่อนปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ชายคลุยของผ้าพันคอนะคะ มันก็จะออกมาเป็นตุ้งติ้งน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ